สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายทายทักดวงรายเดือน ประจำเดือน สิบ ตุลาคมนะคะ ตุลาคมตุลาใหญ่ นั่นหมายความว่าตามเขาเรียกว่าสถิติดวงการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นดวงเมือง ดวงเรา หรือวิถีชีวิต งานข้าราชการ หรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตของพวกเราเรามักจะมีจุดเปลี่ยนชัดเจน ตอนเดือนตุลาคมตุลาใหญ่ เดือนสิบนี้ล่ะค่ะ วันนี้จึงนำเรื่องราวพลังงานดวงรายเดือนมาให้ทุกท่านได้ฟัง ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าเราใช้เกณฑ์ราศี เราไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดของใครมาตั้งดวง ฟังไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่กลุ่มการพยากรณ์นะคะ ในเรื่องราวดวงรายเดือน เดือนสิบค่ะ เดือนสิบตุลาตุลาว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรักนะคะ และที่หนักแล้วก็เน้นที่สุดนะคะ คือตุลาคมเนี่ย คือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงด้านสายงานค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ กับชาวราศีกุม ชาวลัคนากุมฟังไปพร้อมๆกันกับเรื่องราว สิ่งที่กำลังจะสื่อสารในคลิปนี้นะคะ ทีนี้คงต้องบอกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกออกเป็นดวงการงานนะ ดวงการเงิน และก็ความรัก ความรักจะแยกแตกออกมาเป็นความรักคนโสดและความรักแบบเป็นคู่ครอง ท้ายสุดของคลิปนะคะ จะมีการทำบุญหนุนดวงชะตาตามละราศีรวมถึงเลขนำโชค เลขเขาเรียกว่าเลขแห่งความโชคดีของพวกคุณนะคะ ตามฐานราศีเนาะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาว่ากันที่พลังงานของดวงการงานกันก่อนเลยนะจ๊ะ การงานในช่วงนะคะ ตุลาตุลาคม ตุลาใหญ่นะคะ ยังมีปรากฏการณ์นะคะ ภาพรวมด้านการงานของคุณนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดวนเวียนอยู่ในเกณฑ์ราศีนะคะ และดวงของคุณเนี่ยจะพบเกณฑ์เขาเรียกว่า คู่มิตรนะคะ หรือเอ่อ partner คู่หูผู้ร่วมลงทุนมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานหรือว่าทำอะไรก็ตาม ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ partner คู่หูหุ้นส่วนนะคะ เพื่อนสนิทมิตรสหายที่ทำงานร่วมกันจะมีการเคลียร์ใจและเกิดการเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ ความชัดเจนในระบบสายการทำงานร่วมกันนะคะ มากขึ้นในเดือนนี้ แต่มันมีสองเกณฑ์สำคัญค่ะ เคลียร์เพื่อทำงานร่วมกันกับเคลียร์เพื่อสิ้นสุดการทำงานร่วมกัน มิตรภาพคงอยู่แต่การทำงานไม่เหมาะที่จะทำร่วมกัน เพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนแบบนี้ค่อนข้างเด่นนะคะ ทีนี้เรามา ในเรื่องราวนะคะ ต้องยอมรับว่าคุณจะได้รับเกณฑ์ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ เอาเป็นว่าเดือนเนี้ย ตุลาคมตุลาใหญ่เนี่ย มิตรแท้ และมิตรแท้บางคนเหมาะที่จะทำงานร่วมกัน เหมาะจะทิ้นสิ้นสุดการทำงาน และเหมาะที่จะเป็นเพื่อนที่คอยปรึกษาในเรื่องของทั่วๆไป ไม่เหมาะที่จะทำงาน ดังนั้นมันจะเกิดเกณฑ์นี้ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ในภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อเอ่อคนร่วมงานรอบข้างของคุณ คุณจะไปตกอยู่แห่งหนใดก็ตาม คุณจะได้รับมิตรภาพจากเพื่อน มีเกณฑ์ได้รับการติดต่อหรือการพูดถึงหรือเพื่อนเก่าแก่นะคะ ได้มีเกณฑ์โคจรมาเจอกันในเรื่องของสายระบบงาน หรือมีเกณฑ์โคจรกันในเรื่องของการมาเรียนต่อ หรือลงคอร์สการศึกษานะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้พบปะเพื่อนสนิทมิตรสหายในเดือนนี้นะคะ มีแต่คนรักใคร่ค่ะ มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมด้วยดีนะคะ ในภาพรวมของเดือนนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเรามาเจาะดวงการงานจะมีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์และโดดเด่น การประสบความสำเร็จ การโยกย้าย การได้รับการโปรโมทสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายการทำงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชน หรือแม้กระทั่งธุรกิจส่วนตัวของคุณนะคะ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายนะคะ ในการสนับสนุนด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงในการสนับสนุนและให้คำแนะนำในด้านในด้านแก้ไขปัญหานะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนจุกจิกค่ะ จะมีปัญหาจากบริวารนะคะ จะมีปัญหาเพื่อ เกณฑ์คนหรือจะเหลือคนที่เหมาะกับการทำงานของคุณในภาพรวมเดือนนี้นะคะ ความยุ่งยากมาจากสายการทำงาน ความยุ่งยากมาจากบุคคลรอบข้างที่ทำงานร่วมกัน ความยุ่งยากอาจจะมาจากลูกน้องลูกจ้างที่เราทำธุรกิจอยู่นะคะ คุณอาจจะทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี อยู่ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ เพราะผู้ใหญ่เป็นแบ็คที่ดีค่ะ มีปัญหาคิดอะไรไม่ออกนะคะ หันไปหาผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ เดือนนี้ถ้าคุณอยากเจรจาในเรื่องของการเงิน เพศชายจะให้คุณนะคะ ในเรื่องของการเงินการเจรจาติดต่อธุรกิจการค้าผู้ชายจะค่อนข้าง ถ้าอยากไปขอเงินไปยืมเงินหรืออยากจะให้เขามาร่วมลงทุนก็ต้องเป็นเพศชายที่โดดเด่น แต่ถ้างานธุรกิจนะคะ งานมีปัญหาเพศหญิงจะให้คำแนะนำที่ยอดเยี่ยมค่ะ เป็นการแนะนำที่ให้คุณจัดการกับปัญหานั้นๆนะคะ ในรูปแบบของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์เกิดขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่โปรโมทสนับสนุน แต่การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายในระบบกรมกรองทบวงกรมของคุณก็ตามนะ หรือในองค์กรภาคเอกชนของคุณก็ตาม ความสับสนวุ่นวายมาจากการร่วมมือครั้งใหม่ การเจองานใหม่ๆ การเจอปัญหาใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนคนทำงาน เปลี่ยนคน คนเข้าใหม่ คนออกมา คนแล้วคนจากไป แล้วมีบุคคลเข้ามาใหม่ จะมีการขลุกขลักตลอดทั้งเดือนนะคะ จุกจิก จุกจิก ดังนั้นต้องระมัดระวังการผิดพลาดเกี่ยวกับการทำงาน การประชุมนะคะ ปรึกษาหารือนะคะ หรือมัก เรียกประชุม meeting กันบ่อยๆความคิดก็จะไปคนละทิศคนละทางนะคะแต่สุดท้ายท้ายสุดก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีดวงของคุณโดดเด่นนะคะเรื่องของโปรเจกต์นะคะการคิดการ create การสร้างสรรค์มีมีรูปแบบการทำงานในหัวเต็มไปหมดเลยอยากทำเต็มไปหมดเลยเสนอไอเดียอะไรมีเกณฑ์ตอบรับไปในทิศทางที่ดีติดต่อสถาบันการเงินไปในทิศทางที่ดีนะคะเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในช่วงของตั้งแต่หลังวันที่หกตุลาเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนนะคะทีนี้ถ้าถามว่าเจาะดวงการงานได้ไหมเอ่ยได้เลยนะ ดวงการงานที่โดดเด่นของพวกคุณนะคะถ้าเป็นด้านการลงทุนทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับการทำการเกษตรการลงทุนเกี่ยวกับพื้นดินนะคะอสังหาริมทรัพย์การลงทุนเกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านเก่ามาขายใหม่การลงทุนที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนะคะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือการไป ซื้อนะคะบ้านที่ติดจำนองจำนำกับแบงก์อะไรแบบนี้นะคะแล้วกลับมารีโนเวทขายก็ยังเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าจับตาอยู่ในช่วงนี้นะคะรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ต้นไม้นะคะหรือว่า จะหาที่ดินในการเพาะปลูกทำเกษตรนะคะในแบบภาพรวมองค์รวมก็ยังคงไปในทิศทางที่ดีคือต่อให้มันมีวิกฤตต่อให้มันมีเรื่องของพลังพลังธรรมชาติใดๆก็ตามนะคะชาวราศีกุมเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะพาดวงของคุณนะนะคะไปในทิศทางที่ดีได้เขาเรียกว่าเคลียร์ปัญหาได้นะคะ สมมุตินะคะสมมุติณตอนนี้ธุรกิจของคุณไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าอะไรได้อาจจะเกิดจากการน้ำท่วมแต่คุณจะเอาสามารถนำผลผลิตบางอย่างที่ค้างสต็อกของคุณหรือว่าค้างอยู่นำมาแปรรูปหรือเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อก่อให้เกิดความน่าสนใจนะคะในเชิงการเกษตรเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้อย่างเด่นชัดนะคะใครสนใจไปเรียนในต่างแดนทำงานต่างแดนไปหาลู่ทางการทำงานต่างแดนก็เด่นนะคะแต่มันจะเด่นแค่ช่วงเดือนสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามเดือนนี้นะคะหาลู่ทางก่อนถ้าจะมีเกณฑ์ขึ้นขึ้นตัวหรือจะมีเกณฑ์เปลี่ยนจริงๆอ่ะจะเป็นเดือนสิบสองกับเดือนหนึ่งมกราปีหน้าไปเลยนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นการวางแผนซะมากกว่านะคะถ้าจะไปลู่ทางหาหางานในแดนไกลนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของ อีกอาชีพกลุ่มอาชีพหนึ่งนะคะอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของงานประมูลนะคะการประมูลการประกวดการแข่งขันราคานะคะการยื่นซองประกวดประขันราคาจะไปในทิศทางที่ดีนะคะหรือการแย่งกันขายของสังคมออนไลน์นะคะแม่ค้าออนไลน์แย่งกันตัดราคาแย่งกันขายของยังคง เป็นธุรกิจที่ตอบสนองในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าคุณทำธุรกิจที่เป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆ หรือว่ามีร้านเล็กๆ แล้วคุณเวียนจรไปตามสถานที่ต่างๆ อาจจะต้องมีการ ทำราคาแข่งกับคู่แข่งเกิดขึ้นนะคะ ดวงการงานมีคู่แข่งอยู่แล้วค่ะ แต่คุณจะจัดการไปได้เพราะคุณมีแบ็คที่ดีนะคะ ภาพรวมดวงการงาน การงานอะไรที่มีการแข่งขันมีคู่แข่งเยอะๆ คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจแต่อย่า แต่อย่ากังวลไปราศีกุมเหมาะกับการแข่งขันในเดือนนี้นะคะ แบ็คดีใช้แบ็คให้เป็นประโยชน์นะคะ ขอคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นประโยชน์ค่ะ มาด้านการเงินกันบ้างนะคะ ภาพรวมการเงินของพวกคุณต้องยอมรับว่า ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีเกณฑ์เข้ามาในดวงชะตาอ่ะใครเชื่อด้านนี้อยากจะบอกได้เลยนะคะ ใครไหว้พระสวดมนต์ ใครบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครมูมาอะไรก็ตามแต่เหมือนมีพลังงานทำให้เราใจสงบใจนิ่ง และมีสมาธินะคะ ดังนั้นทำให้เรามีความคิดความอ่านมีมุมมองในการวางแผนการเงินได้อย่างรอบคอบและรัดกุม คุณจะเข้าสู่โหมดที่เขาเรียกว่าโหมดสมถะ โหมดสมถะคือใช้ในสิ่งที่ตัวเองมี และไม่พยายามซื้ออะไรเพิ่มนะคะ เริ่มใช้เสื้อผ้ายังดีอยู่ก็ไม่อยากซื้อใหม่มา มาจัดใส่ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น จะใช้ของที่ตัวเองมีให้มีประโยชน์สูงสุด และดีไม่ดีคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่สามารถที่จะเปลี่ยนซื้อขายกลายเป็นเงินได้ คุณก็จะทำแบบนั้น เหมือนคุณจะเข้าสู่โหมดว่าเออใช้ชีวิตแบบสบายๆดีกว่า ไม่ต้องไปบ้าวัตถุนี้วัตถุนิยมแล้วไม่ไปไม่ไปตรงนั้นแล้วนะคะ อาจจะซื้อแบรนด์เนมให้กับตัวเองมีแค่ใบเดียวเพียงพอแล้ว ใบอื่นลองขายไหม จะมีการหมุนเวียนอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ดวงของคุณจะเป็นดวงที่รัดกุมกับการเงินนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางขอพรในเรื่องของโชคลาภจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนค่ะ ใครแสวงหาความสำเร็จการค้าขายคุณก็จะไปหาเรือสำเภามาตั้งในร้าน มีการใช้เครื่องรางของขลังเรียกทรัพย์เรียกโชคนะคะ จะมีเกณฑ์สนใจด้านนี้มากขึ้นสังเกตนะคะว่าทั้งทั้งเขาเรียกว่าจะเป็นแนวความเชื่อเข้ามาในด้านสายการเงิน ธุรกิจความเชื่อก็จะไปได้ดีสำหรับชาวราศีนี้ที่คิดจะทำนะคะ ดวงการเงินยังคงสดใสค่ะ หนี้สินเคลียร์ได้นะคะ หนี้สินตัดจบได้ ไป เดือดร้อนไปขอยืมเงินผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ได้รับความเมตตาการอุปการะตรงนั้นนะคะ ดวงจากนี้เป็นต้นไปสามเดือนนี้ ดวงการเงินจะเต็มไปด้วยเรื่องของการเดินสายทำบุญ ความเชื่อเรื่องความเชื่อนะคะ และก็จะเป็นการจ่ายเงินเกี่ยวกับด้านนี้นะคะ และจะประหยัดเงินในด้านของสินค้าฟุ่มเฟือยมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการวางแผนท่องเที่ยวแดนไกลนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ และก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบุญกับสัตว์หรือทำบุญใหญ่เกิดขึ้น คือเหมือนกับว่าการทำบุญของคุณจะเกิดแบบด้วยความไม่ได้ตั้งใจจากการเดินทาง แล้วบังเอิญพบเจอวัดที่ศรัทธา พบเจอเรื่องราวที่คุณมีความเชื่อก็จะส่งผล รวมถึงเป้าหมายใหม่ของคุณในช่วงนี้จะมีเกณฑ์การใช้เงินกับการเดินทางไกล หรือการไปไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงในที่ที่ไปยากๆขึ้นเขาลงห้วยก็จะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับตรงนี้นะคะ ดังนั้นคุณจะประหยัดในสิ่งฟุ่มเฟือยและไป ไปเหมือนกับว่าเก็บเงินมากขึ้นและและเน้นการขอพรมากขึ้น เน้นการทำบุญมากขึ้น ก็ลองดูเวทน้ำหนักดีๆนะคะ วางแผนการเงินดีๆ ใจมันฟุ้งไปหมดเลยนะคะ แล้วติดใจร้อนนะคะ ใครบอกทำบุญเก้าวัดดี คนอื่นเขาใช้เวลาเดือนหนึ่งคุณจะใช้เวลาวันเดียวครึ่งวัด คุณจะต้องไปให้ครบเก้าวัด อันนี้มันจะเป็นการบีบคั้นตัวเองเกินไปนะคะ อันนี้แนะนำนะ อันนี้คือยกตัวอย่างเปรียบเปรยนะคะไปต่อค่ะ โชคลาภเด่นไหม โชคลาภไม่ค่อยเด่นนะคะ แต่ว่าคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเงินที่มีอุปถัมภ์ การเงินที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ โชคลาภก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่เน้นหนักจริงๆ โชคลาภอาจจะไปช่วงนู้นเลยค่ะ หลังวันที่ สิบหก ตุลาเป็นต้นไปนะคะ มาดูด้านความรักกันบ้างนะคะ ความรักของพวกคุณนะคะ ในกลุ่มของคนโสดระมัดระวังความรักซ้อน การคบซ้อนนะคะ การที่ใครสักคนเขามีเจ้าของแล้วนะ มาส่งสัญญาณจีบเรามาชอบเรานะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคนที่มีพันธะผูกพัน คนสายเจ้าชู้นะคะ ดังนั้นคนโสดต้องดูดีๆ บางทีคุณอาจจะเผลอใจรักเขาทั้งๆที่เขาอาจจะมีการปิดบังเรื่องของความสัมพันธ์ของเขาอยู่ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของคู่รักคู่แต่งงานนะคะ อืม ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในกลุ่มของคู่รักคู่แต่งงานระมัดระวังความไม่เข้าใจกัน ความรักซ้อนนะคะ ความผิดพลาดในความสัมพันธ์ ความไม่ยินดีกับการมีคู่ครองที่เหมาะสมนะคะ อาจจะเผลอในเรื่องของกิเลสตัณหาราคะนะคะ ก่อให้เกิดวินาศในดวงความรักได้นะคะ จะเป็นเหตุให้ต้องเอา ต้องเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับความรักนะคะ หรืออาจจะ ตกในตำแหน่งที่ไปหลงรักใครสักคนแล้วทุ่มเททั้งๆที่เขาไม่ใช่ภรรยาเราหรือไม่ใช่สามีเรา ระมัดระวังตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเกณฑ์ทำให้เสียทรัพย์จากบุคคลที่สามที่เข้ามาล่อหลอกให้เราตายใจนะ ระวัดระวังเรื่องชู้สาวจะนำพาให้เกิดการเสียเงิน คุณน่ะภาพรวมการงานดีนะ การเงินก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ แต่ถ้าคุณทำความรักแย่ ความรักจะดึงภาพรวมดวงการงานของคุณให้เสื่อมเสีย ดวง อ่า ดึงดวงการเงินให้คุณต้องเสียทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่ผิดที่ผิดทางนะคะ อันนี้จะต้องระมัดระวังนะ แนะนำนะคะ ถ้าอยากให้ดวงภาพรวมดีๆ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นี้ดีใจด้วย แต่ใครที่กำลังจะเผลอไผลทำเรื่องผิดศีลธรรมด้านของความรักคู่รักคู่ครอง หรือคนในครอบครัวนะคะ คุณจะเป็นตัวขัดลาภดวงของคุณเองนะ แล้วมันจะส่งผลไม่ดีเอามากๆนะคะ มันจะเป็นวินาศในดวงความรักได้เลย คุณอาจจะเสียเงินทั้ง เรื่องของการหย่าร้างแล้วก็เสียเงินกับ มากมายก่ายกองนะคะ ส่วนคนที่มีปัญหาความรักคาราคาซังที่ตกในตำแหน่งที่กำลังจะ หย่าร้างหรือไม่หย่าหรือยื้อกันไปยื้อกันมาก็มีเกณฑ์จบกันเกิดขึ้น ก็จะเป็นเรื่องของการคุยกันเรื่องของการเงินมากกว่าแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในภาพรวมการเดี๋ยวก่อนนะขอขอขอดูไปในตำแหน่งของดวงการเงินวนกลับมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าดวงการเงินเมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ดวงการเงินของคุณน่ะทำมุมดีก็จริงอยู่ มาจากดวงการงานเสริม ดวงคู่รักคู่ครองสนับสนุน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเสริมกันหมดนะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย เดือนเอ่อการเงินคุณไม่ได้เดือดร้อนแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณเป็นหนึ่งในราศีที่จะมีจุดส่งเสริมเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของเกณฑ์การได้รับเงินเงินเบี้ยเงินเบี้ยหวัดเงินรางวัลเงินโบนัสเนี่ยค่ะ ค่าตำแหน่งตามความเหมาะสมด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เตือนเรื่องของความรัก อย่าให้เรื่องความรักดึงเรื่องอื่นให้มันเซ โซซัสโซเซนะคะ ไปต่อค่ะ การทำบุญหนุนดวง ทำบุญแบบไหนดีที่สุดดวงของคุณทำบุญอยู่แล้วตลอดทั้งเดือน เพราะฉะนั้นทำที่คุณศรัทธาได้เลยนะคะ ตัวเลขแห่งความโชคดี ตัวเลขแห่งความสุขของคุณนะคะ มีตำแหน่งของเลขห้า เลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ ลองดูค่ะว่าอาจจะนำพาอะไรให้คุณได้บ้าง ไม่ได้การันตีว่าจะต้องเป็นเรื่องของหวยนะ เออ ไม่ได้การันตีนะคะ แต่บอกว่าเป็นเลขนำโชคประจำราศีของคุณนะคะ อ่ะ อีกครั้งนะคะ เลขห้า เลขสาม เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ นี่คือพลังงานดวงของชาวราศีกุมนะ และกลุ่มเกณฑ์ลัคนาราศีกุม ฟังไว้พอเป็นแนวทางใจเบิกบานนะคะ สุดท้ายมันก็จะผ่านพ้นไปเดือนสิบ เดือนตุลา ตุลานี้เป็นตุลาใหญ่ค่ะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตาม ตามเขาเรียกว่าตามดวงเมือง ตามดวงโลก ตามดวงคนอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเดือนตุลานี่จะเคลื่อนไหวแรงนิดนึง ดังนั้นก็เลยฝากเอาไว้ให้อยู่อย่างไม่ประมาทนะคะ ใครเก็บเงินได้เก็บเงินนะ จริงๆแล้วอ่ะ ผู้ทำนายเตือนตลอดนะ ในช่องชุมชน YouTube ตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าครึ่งปีหลังเรามาระวังนะ มังกรพลิกตัวนะ ความเชื่อนะคะ จุดเปลี่ยนเยอะ ใครรักงานอยู่ให้กอดงานไว้ให้แน่นๆ กอดงานเอาไว้ มีงานเท่ากับมีเงินเข้ามาในทุกๆเดือนนะคะ เพราะจะมีบริษัทห้างร้านเล็กกลางใหญ่นะคะ ปิดตัวลงแบบกระทันหันบ้าง แบบแจ้งล่วงหน้าบ้าง ปิดไปพร้อมทั้งไม่ได้จ่ายเงินคุณบ้าง มันจะมีเกณฑ์เตือนในช่องชุมชนตลอด แล้วก็เตือนในเวลาไลฟ์สดตลอดนะคะ ดังนั้นแล้วก็เตือนทุกครั้งในเวลาที่ทำนายดวงรายเดือน ซึ่งผลมันก็ออกมาทีละเล็กทีละน้อยอะนะคะดังนั้นนะคะ ผู้ทำนายวาสนา Amazing Tarot อาจารย์วาสนาเนี่ยขอแนะนำว่า จงมีความสุขกับการที่คุณยังมีงานทำ ตื่นเช้ามาอย่างมีความสุขเถอะค่ะ ดื่มกาแฟแก้วโปรดของคุณแล้วมี energy ในการทำงานไปเถอะ การมีเงินมันดีจริงๆนะคะ เพราะมันตอบโจทย์เราได้ครบทุกเรื่องแม้กระทั่งเราเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้คุณรักงานและกอดงานเอาไว้ให้แน่นค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ใครแชร์คลิปนี้เป็นบุญครูไพ่นะคะ เป็นค่าครูปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกท่าน ได้พบความสุขความสบายใจนะคะ ปลอดโปร่งโล่งใจก็แล้วกันนะ เดือนสิบเป็นสิบเป็นสิบแสนสิบล้านสิบหมื่นของความโชคดีก็แล้วกันนะคะ สนับสนุนช่องได้ดูคำอธิบายใต้คลิปเพื่อทำให้ช่องเกิดการพัฒนาทาง YouTube จัดทำไว้ด้วยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า